Mitsubishi Jeep J ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถอเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและความแข็งแกร่งในทุกเส้นทาง Mitsubishi ได้พัฒนา J ห้า รุ่นใหม่นี้ให้เป็นมากกว่ารถออฟโรดทั่วไป โดยผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับดีไซน์ที่บ่งบอกถึงพลังและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายนอกของ J ห้า ถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแรงมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลายใหม่ในสไตล์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เสริมด้วยเส้นโครเมียมขนาดหอหน้าที่ทอดยาวเชื่อมกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวให้ความรู้สึกเฉียบคมและล้ำยุค ด้านล่างของกันชนติดตั้งแผ่นกันกระแทกโลหะเพิ่มความแกร่งสำหรับการลุยในพื้นที่สมบุกสมบัน ไฟตัดหมอกและช่องรับลมถูกออกแบบให้รับกับแนวกันชนได้อย่างลงตัว เพิ่มความสมดุลของดีไซน์โดยรวม ตัวถังของ J ห้า มีขนาดใหญ่และฐานล้อยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อนเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่และพื้นที่ใช้สอยภายใน ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตและความมั่นคงเมื่อวิ่งบนถนนทุกรูปแบบ ด้านหลังของรถติดตั้งไฟท้ายเลดรูปตัวทีที่ให้ลุคทันสมัยและส่องสว่างได้ชัดเจนแม้ในสภาพอากาศที่ไม่ดี พร้อมฝากระโปรงท้ายระบบไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยเท้า เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi J ห้า สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นหนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายคู่ให้ความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างเรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและสมจริงทุกย่านความถี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง ส่วนเบาะแถวที่ สอง สามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อความเย็นสบายทั่วห้องโดยสาร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับสามารถสั่งการระบบเสียง โทรศัพท์และโหมดขับขี่ได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลสำคัญต่างๆ เช่นความเร็วระดับน้ำมันอุณหภูมิและโหมดการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้ความสะดวกสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เครื่องยนต์ของ Mitsubishi J ห้า สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เพื่อรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดถูกปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับได้ถึง สี่ รูปแบบได้แก่ สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งบนถนนปกติและออฟโรดขั้นสูง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และหลังแบบ coil spring multi-link ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อต้องขับผ่านพื้นผิวขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำมากขึ้นด้วยระบบ Power ไฟฟ้า อี พี เอส ที่ช่วยให้ขับง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือขณะจอดรถ ระบบเบรกจานขนาดใหญ่ทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mitsubishi เจ ห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Mitsubishi Smart Sense ที่ครอบคลุมทั้งการเตือนและช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดขณะถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และการจอดรถ ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Mitsubishi เจ ห้า รุ่นใหม่นี้รองรับระบบ Mitsubishi Connect ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการเช็คตำแหน่งรถระดับน้ำมันสถานะประตูรวมถึงการแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบบำรุงรักษา นอกจากนี้ยังสามารถสตาร์ทรถเปิดระบบปรับอากาศ หรือแม้แต่ล็อกรถผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวก Mitsubishi ยังให้ความสำคัญกับการลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร โดยเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงบริเวณพื้นรถและผนังด้านข้าง รวมถึงปรับโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันและให้การขับขี่ที่มั่นคงมากขึ้น บนทางเรียบ เจ ห้า ให้ความรู้สึกนุ่มนวลใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี หรูแต่เมื่อออกสู่เส้นทางออฟโรดก็ยังคงให้ความมั่นใจและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของดีไซน์ภายนอกรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่เช่นสีเขียว Matte Soldier สีเทาเมทัลลิกเข้ม และสีดำ Crystal Pearl ที่สะท้อนบุคลิกของรถแนวลุยได้เป็นอย่างดี ชุดตกแต่งรอบคันในรุ่น Adventure Edition มาพร้อมกันชนแบบออฟโรดล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว และราวหลังคาสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เดินทาง ส่วนรุ่น จี ที Premium จะเน้นความหรูหราด้วยการตกแต่งโครเมียมรอบคันและเบาะภายในสีทูโทนสุดพิเศษ ระบบไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีได้หลายแบบเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายในยามค่ำคืน หลังคาแบบ panoramic sunroof ขนาดใหญ่เพิ่มความโปร่งโล่งและวิวทิวทัศน์ให้กับผู้โดยสารตอนหลัง ด้านท้ายมีช่องเสียบปลั๊กไฟแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าในระหว่างการเดินทาง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi เจ ห้า สองพันยี่สิบหก ให้ความมั่นใจเต็มขั้นไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหรือเส้นทางทุรกันดาร ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ Active Stability Control และระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยแม้ในทางลาดชันหรือเปียกลื่น ระบบกระจายแรงขับเคลื่อนอัตโน